นี่นะคะหญ้าไผ่แมวนะคะที่เราซื้อมานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เหลือนิดหน่อยแล้วนะคะ จะต้องไปซื้อมาเพิ่มแล้วก็จะต้องปลูกเพิ่ม เพราะว่าเราซื้อมาต้นเล็กเกินไปนะคะ ตอนนี้ก็จะมีคุณหญิงนะคะ แมวน้อยของเรามากินหญ้าไผ่แมวนะคะ นี่ค่ะ นี่อร่อยเลยนะคะ แล้วก็กระถางเขาเล็กเกินไป จะต้องไปซื้อกระถางใหญ่กว่านี้นะคะ มาเพราะว่าถ้าเขาทานหมดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราต้องมีการขยายพันธุ์ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห อร่อยอร่อยใหญ่เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่นะคะหญ้าไผ่แมว
อร่อยอร่อย
อร่อยมากเลย ตอนนี้เราก็ได้ปลูกข้าวนะคะ เพราะว่าเขาก็จะชอบยอดข้าวด้วยนะคะ เราก็ได้ทำการปลูกข้าวไว้ให้เขาด้วยนะคะ ในแปลงเล็กๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ จะให้เห็นเลยว่าชอบกันจริงๆ กินกันจริงๆ ไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทนนะคะ กินจริงกินจังเลยค่ะ หญ้าไผ่แมวบ้านไหนมีแมวนะคะ เห็นไหมคะ พอกินเขากินแล้วเขาก็จะสำลอกขนนะคะ ขนที่ เขาเลียไปอะค่ะออกมาจะทำให้เขาไม่เป็นโรคนะคะ สุขภาพแข็งแรง ลำไส้ไม่อุดตันนะคะ คือหญ้าเนี่ยค่ะเขาก็จะน่าจะเป็น คือแมวทุกตัวค่ะเดินผ่านเนี่ยเขาก็จะจุดเด่นเนี่ยเห็นไหมคะจะ กินเข้าไปแล้วก็จะพยายามสำลอกออกมา เนี่ยนะคะ เอาละค่ะคิดว่าเดี๋ยวจะสำลอกขนออกมาแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเลียตัวกันทุกวัน เพราะว่าแมวที่บ้านนะคะมีทั้งแมวไทยธรรมดาแบบนี้ แล้วก็แมวเปอร์เซียที่มีทั้งแมวขนสั้นแล้วก็ขนยาวนะคะ แล้วก็ถ้าเขามากินในสวนเนี่ยค่ะสำลอกในสวนก็ดีกว่าไปสำลอกในบ้านนะคะ วันนี้มีนา Channel ก็ลากันไปก่อนนะคะ กับหญ้าไผ่แมวที่มีดารามาแสดงในการ ชิมนะคะหญ้าไผ่แมวให้เราเห็นแล้วก็จะ เกือบจะสำลอกนะคะ ชิมไปก็จะสำลอกไปนะคะ
ดาราจิ๋ว
ค่ะ ดาราจิ๋วนะคะ ดาราจิ๋ววันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ กับคุณหญิงและหญ้าไผ่แมวค่ะ